สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสามครับ วันนี้ค่อนข้างจะ วุ่นวายนิดหนึ่ง ทำหลายคันด้วย แล้วก็ ต้องนั่นด้วย แพ็คของด้วยนี่ครับ ส่งของ ส่งของไม่ทันครับ โดนด่าแน่นอนครับ ประมาณ เจ็ดแปด กล่องครับ อ๋อ ก็ปวดหัวอยู่ ก็ว่านไปครับ โดนด่าก็ว่านไป ก็อันนี้ก็ทำรถก่อนแล้วกัน อ้าว เอ เอฟ ยี่สิบแปด คันนี้เสร็จแล้วครับ คือตอนแรกมาเป็นลูกเดิม เป็นลูกเดิม แล้วก็เป็นท่อม้วน ไอ้ที่ท่อที่ชอบ ชอบขายกันอะ พันกว่าบาทอะ ท่ออย่างนั้นอะ แล้วก็ เออเป็นลูกเดิมคาบูใหญ่มา คาบูเคเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ วิ่งไม่ดี สตาร์ทติดยากอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยอัพเป็น สี่สี่ ไปเลย อันนี้ก็เป็น สี่สี่ ท่อ V แปด มีเฟืองท้ายครับ ชุดข้างลูกค้าทำมาแล้วครับ ประมาณนั้น ก็ประมาณเท่าไหร่วะ หมื่นนึงมั้ง มีกระจกกระจิกด้วย อุดออโต้ลูป สายคันเร่งอะไรพวกเนี้ย อ่าฮะ ก็กระจกกระจิกไปครับ ก็แล้วแต่เคส แล้วแต่เคส มันไม่ได้เท่ากับทุกคัน อ่า ก็ คันนี้ก็ดูสมบูรณ์ดีนะ ก็คือมีโค้งมีคลัตช์มาแล้วครับ นี่มีคลัตช์มาแล้ว ก็ดูดีดูดี ก็ฟังเสียงกัน ก็เสียงพื้นฐานครับ ลูกสี่สี่ท่อ V แปด ทำบ่อยมาก <laughs> แต่สตาร์ทยังไม่ได้ใส่นะ อืม โห ปลอกแฮนด์หนาจังหน่อย ปลอกแฮนด์หนาไปหน่อย นี่ครับ เดินเบา อ่า รถเนี่ย ถ้าเกิดใส่คาบูใหญ่เนี่ย เวลาบิดมันต้องดังอยู่แล้วครับ เสียงอะ ถ้าเกิดจะไม่ดังมันต้องเป็นรถคาบูเดิม อือฮึ ก็เรียบร้อย ตุ้มเสียงดูดีครับ ล้อลอยไหมวะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค ล้อ ก็ดูดีครับ เร่งเป็นก้อนๆ เป็นจังหวะดีมาก รอบเริ่มดูดีลง รอบลงดีอะไรดี ก็เตรียมตัวกลับบ้านได้ครับ เดี๋ยวก็ไปขี่เทสรอบหนึ่ง ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย เบาๆ สบายๆ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็ให้ลูกค้าไปขี่เอา ก็น่าจะส่วนมากพื้นฐานที่ทำไปก็ประมาณ เก้าสิบ อะครับ เก้าสิบห้า อะไรประมาณเนี้ย ไม่ถึง ไม่เคยเกินร้อยสักคัน ก็เรียบร้อยดีครับ กลับบ้านได้นะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมฮะ ร้าน B_racing ซื้อร้านไหนก็ถามร้านนั้น ซื้อของเราก็ถามเราแล้วก็ด่าเราได้ด้วย เออ มาซื้อร้านอื่นแล้วมาถามเรา เราไม่ตอบแล้วไปด่าเราไม่ได้นะ พอเราไปด่าที่อื่นไม่ได้ครับกันก็แกไม่ใช่ลูกค้าฉันน่ะ เออ แกซื้อก่อน แกซื้อมา แล้วของที่เอาไปแล้วใช้ไม่ดีใช้ไม่ได้ก็มาด่ากันได้ ประมาณนั้น อ่า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เอ เอฟ ยี่สิบแปด คันนี้เตรียมตัวกลับบ้านได้จ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ